สวัสดีค่ะ เจสีแสนจ้าสวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะพี่น้องมื้อนี้วันมื้อนี้ได้เมนูฟาสต์ฟู้ดเนาะเป็น <laughs> ฟาสต์ฟู้ด <laughs> ของไทยแลนด์เด้อบ่แม่นฟาสต์ฟู้ดอเมริกัน อันนี้ หมูกรอบถั่วฝักยาวหมูกรอบ อาหารจานด่วน เอ้าก็อาหารจานด่วนกับฟาสต์ฟู้ดตัวเนาะ <laughs> แซ่บๆเอาไม่เอาน้ำมาข้าวสวยร้อนๆแซ่บมื้อนี้อยู่บ้านคนเดียวค่ะ อันเวอร์ชันเก่าเด้อ กินข้าวเว้าพื้นคน <laughs> ก็จะเว้าผู้หนึ่ง นี่ขนาดช่องข่อยบ่ดังเลยพี่น้อง คนที่ตามกันหน่อยๆก็มีคนหลงเขามาเบิ่งเนาะว่าอีพี่บ้ามันเฮ็ดหยังว่าสิว่านะบ่มีหยังเป็นตาสนใจแต่ก็เออเบิ่งๆไปเบิ่งดูเพิ่นก็สิประมาณนั้นแหละ เพิ่นว่า อันช่องนี้เว้าหลายพูดมากเพิ่นว่า <laughs> เอ้าเพิ่นบ่รู้เนาะแม่ค้าได้ช่องนี้นะบ่ได้แม่นนักกินเด้ข่อยบ่มีหม้องไปขายของเนี่ยข่อยก็เลยมานั่งกินเนี่ยมาเฮ็ดคลิปกิน ปกติข่อยต้องไปขายของ อากาศมันหนาว ก็เลยบ่มีหม้องไปขายของ ตลาดเขายังบ่เปิดแม่ใหญ่คนมันเคยเว้าเนาะแล้วมื้อนี้มาได้อยู่บ้านคนเดียว คนมันเคยเว้าเคยว่า เคยเว้าอยู่แบ๊ะๆๆปะลับปะไหลอะแล้วบัดนี้ได้มาอยู่บ้านคนเดียวบ่มีฮอดหมู่อันไปเอาน้ำก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเฒ่าแล้วเฒ่าแล้วกินข้าวรองน้ำ อันว่าฮอดไสแล้วบ่มีหมู่ อยู่บ้านคนเดียวบ่มีหมู่ คุยกับกล้องกับ YouTube นี่แหละพอได้หายเหงา อันยามมื้อเช้าก็โทรไปหาแม่อยู่เมืองไทยโทรไปหาเอื้อยคุยกับเอื้อย แต่ว่า เวลาที่ข้อยอยู่เนี่ยเมืองที่ข้อยอยู่เนี่ยข้อยตื่นเช้า แต่เวลาคนที่อยู่เมืองไทยน่ะ เขาสิเป็นยามมื้อแลง คือ6 โมงเช้า6 โมงเช้าอยู่นี่ อยู่เมืองไทยก็6 โมงแลงจั่งซี้ก็คุยเบิดมื้อก็บ่ได้เนาะอย่างมากก็คุยได้ฮอด4 ทุ่ม ตื่นมาเราก็ตื่นมาเราก็เฮ็ดเวียกเนาะก๊อกๆแก๊กๆโทรไป8 โมงก็เป็น2 ทุ่มแล้วจั่งซี้โทรไปเกือบทุกมื้อนะ ยกเว้นแบบเสาร์อาทิตย์บ่ค่อยโทรปานใดเพราะว่า ลูกผัวอยู่เรือนนะเราก็มีหมู่คุยแล้ว หรือบ่ก็มื้อไปขายของไปส่งของอยู่ร้านไปลงของก็บ่ค่อยได้ไปโทรดอก โทรหาหมู่อยู่นี่เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานพี่น้อง เขาเจ้าก็ทำงานบ่แม่นทุกคนสิได้มาอยู่เรือนคือข้อยเดะข้อยก็เฮ็ดของอยู่เรือนจั่งซี้เราก็บ่อยากกวนหมู่เนาะเกรงใจนานนานเราจั่งโทรไปเทื่อหนึ่งเนี่ยข้อเสียของการอยู่ต่างประเทศหลายๆคนน่ะข้อยเข้าใจบ่สิเป็นแบบข้อยนี่ล่ะก็เลยหันมาเฮ็ด TikTok หันมาเฮ็ด YouTube มันเหงา จ่มใส่แม่ใหญ่นั่นแหละเจ้าบ่เข้าใจดอกเขาเจ้าบ่เคยอยู่ บ่เคยเจออย่างที่พวกข้อยเจอเนี่ยบ่มีไผเข้าใจหรอก แฮ่งยามหนาวแบบเนี้ย ข้อยบ่มีเวียกหลายจั่งซี้ ข้อยพยายามหาเวียกให้เจ้าของเด้อพี่น้อง คือยามร้อนนี่ข้อยก็ออกไปปลูกผักอยู่หลังบ้านแต่ก็บ่มีเวลามาเหงาดอก ไหนจะปลูกผักไหนจะขายของ ทุกอาทิตย์ แต่ยามหนาวนี่นะ เหงาอีหลีเดะ มันสิออกไปไสก็ยาก ออกไป ซื้อของในห้างในเฮงเราก็ บ่มักจั่งซั้นน่ะไลฟ์สไตล์เราบ่มักอะ จั่งซี้เป็นคนที่แบบ แต่กี้มักอยู่สาวๆน่ะอายุมันเปลี่ยนล่ะ มันก็แบบเหงาๆก็ไปเดินห้างค่ะ บ่ข้อยปวดขาย่างหลายข้อยก็ปวดขา <laughs> ข้อยก็บ่อยากออกไป ข้อยอยากได้หยัง ข้อยก็ย่างไปซื้อๆๆๆแล้วข้อยก็กลับ ให้ข้อยย่างเล่นย่างหัวโอ๊ยกินข้าวนอกบ้านซั้นนี้ คือเมืองไทยมันก็พอย่างอยู่เดะ มันมีร้านอาหารที่เรามักกินแม่นบ่ เราย่างย่างไปโอ้ไปกินอันนี้โอ้เมื่อยแล้วก็ไปกินชาบูโอ้ไปกิน MK ไปกินหยังแม่นบ่ ในห้างสมมุติ เขาก็มีศูนย์อาหารโอ๊ยมีลูกชิ้นมีนู่นมีนี่เนาะ ในห้างอะ อาหารในห้างก็แซ่บ ย่างเล่นข้างถนนก็มีอาหารให้กินเมื่อยๆอะก็แซ่บ หันกลับมาข้อยอยู่เมืองนอกซี้ ข้อยเป็นคนที่บ่กินอาหารฝรั่งบัดนี้ จั่งซี้บ่น้อยอีหลีข้อยจั่งสิกิน ข้อยกินบ่ได้แม่นกินเป็นล่ำเป็นสันแบบอิ่มข้าวอิ่มน้ำข้อยบ่เคยกินแบบนั้นจักเทื่อข้อยมาอยู่อเมริกา12ปีนี้ ข้อยบ่เคยกินแบบโอ๊ยมื้อนี้อยากกิน ตัวนี้ตัวนี้ บอกเมนูก็บ่ถูกดอกเพราะว่าบ่ค่อยได้กิน เห็นลูกมักกินก็มีชีสสเต็ก ข้อยก็บ่กิน กินสเต็ก ข้อยก็บ่กิน บ่อยาก กินเล่นได้อยู่เล็กๆน้อยๆแบบ 4-5คำจั่งซี้โอเคอยู่ นั่นแหละเหตุผล ก่อนก็มีลูกเนาะ อยู่กับลูก ลูกไปโรงเรียนบัดนี้ ผัวก็ไปเฮ็ดงาน แล้วบ่มีหมู่ มีหมู่กับหมา เว้ากับหมาก็ได้เว้าผู้เดียว มันฟังเราบ่รู้เรื่อง <laughs> กินก็บ่แหว่งดอก อาหารก็ดี ออนซอนเขาเจ้ากินข้าวคำใหญ่เนาะ กินบ่เป็น บ่แม่นว่าบ่เป็นแบบดัดจริตหยังเดะ มันคาคอ มันเจ็บบุ้งแก้ม แล้วมันบุ้งขึ้น จะมักไปเบิ่งเด้อ เขาเจ้ากินข้าวคำใหญ่ๆอะ ไปติดตามเลยเด้ ใน TikTok ก็มี คลายเครียดดีเนาะ จักฮอดไสละ เว้าฮอดไสละ กินข้าวคำใหญ่ มันปวดบุ้งแก้ม <laughs> แต่ก็มักไปเบิ่งเขาเจ้ากินนะ ใส่บักถั่วหน่อยไปหน่อย มีแต่หมู บัดเจ้าของละมักกินบักถั่วได้บัดนี้ เอา อร่อย อาหารง่ายๆ ทำเอง เดี๋ยวก็อากาศดีแล้วจ้ะ ธันวาเนาะ เดี๋ยวก็มกราแล้ว มกรา กุมภา มีนา เมษากะเหลือแค่ 3 เดือนจ้ะ มีเวลาอีกแค่ 3 เดือน ในการที่สิได้แบบเฮ็ดเวียกน้อยๆ บ่เฮ็ดหลาย บัดทีนี้บ่ได้พักเลยบัดนี้ แต่ก็ม่วนน่ะ หายเหงา คนอยู่นี่ 60 70 ธรรมดาเลยเด้อพี่น้อง 70 นี่เป็นเรื่องธรรมดาเลยเด้อ ที่เขายังเฮ็ดเวียกอยู่อะ บางคนเขาก็บ่อยากเหงา แต่คนอยู่นี่ 70 เนี่ย บ่ค่อยเฒ่าเด้อ บ่เฒ่าปานใดอ่ะ บางคนยังเบิ่งบ่ออกเนาะ นึกว่าเขา60ต้นๆนี่จ้ะ อิ่มละ เผ็ด มือแหว่งเลย กินแต่ข้าว แต่หมูนี่ทำเยอะ ช่วงนี้เป็นบ้าหมูกรอบ แบบว่า crazy หมูกรอบแฮง ก็เลยเฮ็ดหลาย หลายก็ใส่หลาย ไม่มีใครช่วยกินเลยวันนี้ สามีไปเฮ็ดงาน โอเค มาแต่ละมื้อพอได้ <coughs> ส่วงเนาะ คนขี้เหงาเนาะ <laughs> มาหาเว้าพื้นเรื่องน้อยๆ เว้าพื้นคนเรื่องน้อยๆ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง See you next video นะจ๊ะ Love you guys. บ๊ายบาย.